English on Tour ร่วม on tour โดย All New Isuzu Mu X โอ้ยหนักอึ้งเลยค่ะ วันนี้นีน่าไปซื้อของมาจากซูเปอร์มาร์เก็ต I bought tons of groceries from the supermarket. I bought tons of groceries from the supermarket. ฉันซื้ออาหารสดมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตเยอะมาก และหนัก ๆ แบบนี้นะคะ ถ้าเราอยากจะให้ใครช่วย Do you mind giving me a hand? Do you mind giving me a hand? คุณช่วยฉันหน่อยได้ไหม นีน่านะคะ เคยทำอาหารมาแล้วทุกสัญชาติ ไทยจีน อิตาลี ญี่ปุ่น ขอบอกไม่อยากโม้เลยอะอร่อยทุกเมนู I'm not boasting. ฉันไม่ได้โม้นะ I'm not boasting. ฉันไม่ได้โม้นะ งั้นเดี๋ยวตอนนี้นีน่าขอตัวไปเตรียมวัตถุดิบก่อนนะคะ วันนี้ขอขอบคุณ All New Isuzu Mu X ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ